ไปกับพี่โต้งนะคะ จะพาไปไหนดีตามมาค่ะ พี่โต้งพาหิวขอชวนเพื่อนๆทุกคนมาแวะพักที่คาเฟ่แห่งนี้สักแป๊บหนึ่งนะคะ พอดีว่าวันนี้พี่โต้งมีเวลาอยู่ประมาณ1ชั่วโมง ก็เลยขอแวะหิวใจกันสักพักหนึ่งนะคะ ก่อนที่จะไปทำธุระต่อ พอเข้ามาถึงพี่โต้งก็เดินเข้าไปด้านหน้าของคาเฟ่เลยค่ะ เขาก็มีมุมผ่อนคลายสวยๆให้เราชมนะคะ เดินเข้าไปถึงก็ขอไปชมวิวก่อนนะคะ จุดแรกที่เดินเข้าไปก็จะมีจุดที่มีต้นไม้ดอกสีขาว ก็สวยดีค่ะ เพราะว่าชอบดอกไม้ขาวๆนะคะ แล้วก็มีที่นั่งเล่นค่ะ ก็วิวประมาณนี้เลย ท้องฟ้าก็เป็นสีฟ้าสดใสดีนะคะ และพี่โต้งก็ยังชอบฟังเสียงน้ำพุก็เลยไปนั่งฟังสักแป๊บนึงเพื่อความผ่อนคลายนะคะ เราจะยังไม่เข้าไปในร้านนะคะ ขอเดินดูรอบๆร้านก่อนดีกว่า เพราะว่าอยากจะเก็บภาพมาฝากทุกคนนั่นเองค่ะ และนี่ก็เป็นจุดที่นั่งเล่นด้านหน้านะคะ มีเยอะอยู่หลายที่เลยค่ะ แล้วเขาก็จะมีสีสันสดใส มีตุ๊กตาน่ารักน่ารักจัดตกแต่งในแบบที่เห็นเลยนะคะ ก็ดูแล้วผ่อนคลายดีค่ะ แล้ววันนี้คนก็ไม่เยอะด้วย พอมาถึงก็เหมือนเป็นพื้นที่ของเราเลยค่ะ เลือกเอาเลยว่าเราจะถ่ายรูปตรงไหนนะคะ และนี่ก็เป็นจุดจุดหนึ่งที่ดูแล้วก็สวยงามดีค่ะ พี่โต้งก็เลยเก็บมาฝากทุกๆคนนะคะ เก็บภาพมาฝากแล้วเดี๋ยวเราก็จะเข้าไปในร้านกันค่ะ เพื่อไปดูว่าเราจะกินอะไรดี เจ้าตัวนี้ส่งยิ้มมาทักทายน่ารักไหมคะ นี่ก็คือมุมน้ำพุที่มีเสียงน้ำไหล พี่โต้งชอบฟังค่ะ เพราะว่าดูผ่อนคลายดี เวลาที่มาถึงก็จะชอบซึมซับกับบรรยากาศเล็กๆน้อยๆแบบนี้ละค่ะ ดูดอกไม้ใบหญ้าไปนะคะ ก็ผ่อนคลายค่ะ เขาบอกว่าคนเรานะคะควรจะให้เวลากับตัวเองบ้าง ได้อยู่กับตัวเอง ได้คิดในเรื่องที่ตัวเองอยากคิด ได้ดูในเรื่องที่เราอยากดูค่ะ ก็อดไม่ได้ที่จะขอแชร์รูปสักนิดนะคะ สักภาพสองภาพค่ะ เก็บไว้เป็นที่ระลึกนะคะ ถึงจะอยู่ใกล้บ้านแต่ก็ไม่ค่อยได้มาแวะบ่อยหรอกค่ะ เพราะวันนี้ได้มีโอกาสออกมา จุดแรกที่เราเข้าไปชมในร้านก็คือจุดที่มีเบเกอรี่ค่ะ แล้วก็อาหารที่เราสั่งนะคะ นี่ก็คือไข่เจียวกุ้งค่ะ ก็ดูน่ากินทีเดียวทำไมทอดได้ฟูแล้วก็จานใหญ่ขนาดนี้ ก็ตกใจอยู่เหมือนกันนะคะว่าจะกินหมดไหม นี่ก็คือยำผักหวานกุ้งสดค่ะ อันนี้อร่อยมาก อันนี้ก็คือแกงป่านะคะ กระดูกอ่อน ที่มีผักเยอะแยะเลยค่ะ รสชาติก็จัดจ้านนะคะ อร่อยมาก และนี่ก็คือผัดเปรี้ยวหวานค่ะ รสชาติดีอีกเช่นกันนะคะ แต่ทั้งหมดที่เห็นนะคะ พี่โต้งก็กินไม่หมดหรอกค่ะ ก็เอาเก็บใส่กล่องกลับบ้านนั่นเองนะคะ เพราะว่ามากันน้อยนะคะ เนื่องจากมีธุระแล้วเราก็สั่งเยอะเกินไป ก็เป็นปกติค่ะ หลังจากกินข้าวเสร็จก็ต้องกินหวานนะคะ ก็เลยสั่งไอศครีมรสกาแฟค่ะ อันนี้กินหมดเกลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่ากินกัน2คน บรรยากาศรอบๆร้านก็ประมาณนี้เลย เก็บบรรยากาศมาฝากทุกคนค่ะ